คู่ที่ 3 แล้วก็เป็นคู่สำคัญเป็นคู่ไฮไลท์ในค่ำคืนนี้อีกหนึ่งคู่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นมวยรอบแล้วครับ นักมวยต้องการมากคุณป๋องประกาศนียบัตรใบนี้ครับ เป็นเครื่องหมายการค้าเลยครับเป็นเครื่องหมายรับประกันคุณภาพว่า ผมคือแชมป์มวยรอบยาเกรกคูยาสตรีเป็นเค้กครั้งที่2นี่ฮะ โอ้และช่องนาวถ่ายทอดสดด้วยครับตอนนี้ดังเป็นพลุแตกแล้วครับสำหรับนักมวยที่ได้แชมป์มวยรอบครั้งนี้นักมวยทางด้านมุมแดงครับซื่อสัตย์แป๊ะมีนบุรีชื่อจริงธีรพันธ์โคตรพันธ์ชื่อเล่นว่าหมู เกิดวันที่3กรกฎาคม2536รวมอายุแล้ว22ปีครับสูงถึง170เซนติเมตรครับซ้อมอยู่ที่ค่ายแป๊ะมีนบุรีครับ มีหนุ่มนนท์ณนนทชัยเป็นเทรนเนอร์มวยขวาครับถนัดขวา3ครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนสิงห์ขาวสิทธิผู้พันตู่ชนะคะแนนนำชนะนกนำอีสานดาบป๋อมมหาชัยที่รังสิตล่าสุดชนะคะแนนวุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างแบบดุเดือดเร้าใจที่ลุมพินีมาครับ
ส่วนทางด้านของนักชกมุมน้ำเงินครับคนนี้ครับรูปร่างสูงยาวหุ่นม้าเทศ175เซนติเมตรครับอายุเพียง16ปีแสบ พรัญชัยครับหรือว่าอนันตชัยง่ากุลหรือว่าน้องดานุ นักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับซ้อมอยู่ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชค่ายมวยพรัญชัยโดยโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ครับเทรนเนอร์ก็สิงห์ดำสิงห์มณีครับแล้วก็โอเล่เกียรติวันเวครับอาวุธที่ถนัดก็คือเข่า3ฟอร์มหลังนี่สะดุดแพ้รักกันตังเอาเมืองกันตังที่ลุมพินีและหลังจากนั้นมาครับโชว์ฟอร์มสวยเหลือเกินนะครับเอาชนะ เทคนิคน็อกเอายก3โจโจ้สอพระพลานารายครับและล่าสุดเอาชนะคะแนนเรยาอันสุขวิทย์มาขาดลอยครับ
โอ้โหคู่นี้ว่ากันว่าเป็นเต็งจ่าทั้งคู่ครับซื่อสัตย์แป๊ะมีนบุรีนี่จากโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรครับนี่คือเมืองชาละวันตัวจริงเลยครับซื่อสัตย์แป๊ะมีนบุรี จะว่าสูงแล้วนะ170เซนติเมตรแต่ว่าแสบนี่สูงกว่าคุณบอง
สูงกว่า5เซนด้วยกันนะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่าหุ่นม้าเทศจริงๆนะครับจับตาดูนะครับเด็กคนนี้นี่ต้องบอกว่าเงินแสนอยู่ไม่ไกลแต่ว่าจะไปถึงเงินแสนในไม่ได้นะครับซื่อสัตย์แป๊ะมีนบุรีจะเป็นคนให้คำตอบเองครับค่ำคืนนี้
โอ้ ครับ ถ้าเทียบเรื่องหน้าตาเรื่องของรูปร่างว่าใครหล่อกว่ากันในแสบเขาเป็นต่อเลยนะคุณป๋องนะ
ก็ขึ้นมานี่แต่ว่าแหมซื่อสัตย์นี่19แย่งกันรองเหมือนกันนะเรื่องหน้าตานะ <laughs> เด็กพิจิตรส่วนใหญ่ก็หน้าตาดีนะฮะ
วันนี้พิจิตรเมืองชาละวันเปิดช่องนาว26ชมกันแล้วครับแล้ววันนี้ทุ่งสงนครศรีธรรมราชก็ช่องนาว26ทั้งจังหวัดแล้วครับเชียร์ลูกหลานของท่านนะครับ
ครับวันนี้ คุณลุงไม่มาครับคุณหลานมาครับเสียตะพรัญชัยครับ
โอ้
นี่เสียตะพรัญชัยนี่ขึ้นถอดมงคลให้กับทางด้านของเจ้าแสบ พรัญชัย
ครับ
เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงครับแล้วก็ชอบมวยเป็นชีวิตจิตใจครับ
ซ้ายมือนี่คุณแป๊ะมีนบุรีครับเทรนเนอร์ฝีมือดีของค่ายแป๊ะมีนบุรีแป๋งกองปราบ อ่ะ โกเดไม่มาแต่ว่าโกเดท่านชมอยู่หน้าจอช่องนาว26เดี๋ยวท่านมาวันที่10พฤษภา
มาแน่มาแน่
มาถอดมงคลให้กับสิงห์พลานชัย
วันนี้เองก็อยากมาเป็นกำลังใจให้กับแสบนะครับแต่ว่าแม่ติดภารกิจครับก็เลยให้คุณหลานครับเสียตะพรัญชัยนี่มาถอดมงคลแทน
ครับ
คือ วันนี้นี่คาถาดีไม่ดีนี่ฝากไว้ที่ตะพรัญชัยเลยครับ
<laughs> แสบจะปูทางไปให้สิงห์ที่จะชกวันที่10ได้ด้วยหรือเปล่ากำลังใจมาแล้ววันนี้ครับ แสบพลันชัยครับเต็งจ่ายคนหนึ่งเลยในมวยรอบครั้งนี้ฮะ
ติดตามดูครับพี่น้องแฟนมวยครับนี่คือมวยรอบเกล็กคูยาสตรีแพนเค้กครั้งที่2ครับ
กับเชียร์แสบวันนี้แล้วอย่าลืมเชียร์สิงห์นะครับยอดมวยไร้พ่าย จะเป็นคู่เอกชกกับ เมธีสจต้อยแปรริ้วครับศึกพีเคแสนชัย ที่สนามมวยลุมพินีของเสียแขกครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากโกเด้พรัญชัยนี่แหละครับ ศึกพีเคแสนชัยแล้วก็โปรโมเตอร์ชุ้น เกียรติเพชรครับ
ครับ
หลายๆคนครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
และทางด้านโกเดก็จะขนกองเชียร์มาเชียร์สิงห์พลันชัย เต็มที่นะครับวันที่10พฤษภาคมนี้ที่ลุมพินีกับการเปิดตัวเปิดป้ายแดงนัดปฐมฤกษ์ของศึกพีเคแสนชัย
นี่แหละครับร่วมด้วยช่วยกันครับวันที่โกเดทุ่งสงโกเดพรัญชัยนี่จัดมวยที่เรียกว่าคนดูถล่มทลายเกินหมื่นคนนี่เสียแขกสมชัยเทศรุ่งเรืองนี่ก็แหมไปให้กำลังใจด้วย
ก็ส่งเมืองไทยพีเคแสนชัยไปชกด้วยครับ วันนั้นนะ
วันนั้นแล้วซื้อตั๋ว200ใบด้วยนะ
โอ้แล้วเมืองไทยก็น็อก แสนพลันชัยซะด้วย
โอ้น็อกด้วยศอกนะครับก่อนที่แสนพรัญชัยจะมาเจอศอกเจอหมัดของเพชรอู่ทองหงายท้องอีกครั้งหนึ่งที่ลุมพินีครับ
แต่คนนี้แสบแล้วครับไม่ใช่แสนนะตัวสะกดผิดกันนะคุณป๋องอันนั้นแสบอันนั้นแสนนี่แสบครับ
ครับผม จับตาดูจับตาดูครับน่าสนใจมากนี่โอ้ยแข้งขวาครับซื่อสัตย์มวยรุ่นพี่ครับอายุนี่22
รูปร่าง
ปีนะครับอายุห่างกันนี่ถึง6 ปีด้วยกัน แสบนี่อายุ16เท่านั้นเองครับ
ครับแต่ซื่อสัตย์นั้น22กำลังห้าวเลยทีเดียวครับโอ้โหรูปร่างอย่างนี้สวยงามจริงๆ ก็เรียกว่าหุ่นมาเทศเลยครับ
แฟนมวยรุ่นเก่าๆนี่ลองหลับตานึกภาพดูนะครับสไตล์การชกของแสบพรัญชัยครับนึกถึงโอเล่เกียรติวันเวครับ
โอ้ เทรนเนอร์ในค่ายพลันชัยนี่ยอดมวยทั้งนั้นแหละครับคมยักษ์สิงห์มณีฮิปปี้สิงห์มณีโอเล่เกียรติวันเวธนูอินชอเชื้อชาติเจริญทองเกียรติบ้านช่องโอ้โห ยอดมวยทั้งหมดนะรวมอยู่ที่นี่นะครับ
นั่นก็เป็นความหวังของโกเด้พรัญชัยนะครับอยากจะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับนักมวยแดนใต้ให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอยุคนั้นนี่โอ้โหนักมวยแดนใต้ไม่ว่าเจริญทองโอเล่คมพยัคฆ์ หรือฮิปปี้ต่างๆนานาเหล่านี้นี่ย้อนล้วนเป็นยอดมวยทั้งนั้นเลย
ดูใจว่าเจ้าหมัดขวาเตะขวาเตะขวาอีกทีหนึ่ง แสบยังใจเย็น ยังแสบแสบขันขันอยู่ฮะ
แค่แสบแค่แสบยังไม่เจ็บเท่าไหร่หมดยกที่หนึ่งพักครู่เดียว
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้นด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ตต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทย ท่อน้ำใจ
Everybody let's go Oreo Oreo ช่วยเปิดโลกสดใสเรามาลองเปิดหัวใจมองดูโลกที่มีสีสัน เปิดความคิดเติมเต็มชีวิตกับ Oreo
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
แอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับมอบเงินรางวัลชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทย แต่ก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับไปเลย 10,000 บาทนะครับจระเข้ฟาดหางรับ 30,000 บาทค่าสวัสดิการรักษาพยาบาลแผลแตกเข็มละ500 บาทขอบพระคุณนะครับในห้างวินัยวีรภุชงค์นะครับที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมาและวันนี้คุณชะอิ่มจันใบเล็กนะครับก็เป็นตัวแทนจากบริษัท ไทยนครพัฒนาจำกัดเหมือนเดิมครับขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตยางมอเตอร์ไซค์ดีสโตนมั่นใจไปได้ไกลกว่าเดิมปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพดูโฮมครบถูกดีที่ดูโฮมยาบำรุงร่างกายเกล็กครูเกล็กครูสู้ไม่ถอยมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านขายยาเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ ปวดเมื่อยใช้น้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ๋วและยาหมองน้ำเชงเชงอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสนมตาคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสากลโคนมวังน้ำเย็นโดยคุณอำนวยทมกบน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจผ้าเบรกเบนดิกมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
เอาละครับดูใจวัดระยะกันเรียบร้อยครับยกแรก นี่ยกที่สอง เกมของทางด้านแสบเริ่มเดินขยับเข้าไปแล้วช้าๆซื่อสัตย์นี่ ประเภทจังหวะครบเครื่องครับ
ก็เก๋ากว่าครับกระดูกมวยประสบการณ์มวยครับ แม้ว่าจะเสียเปรียบช่วงแต่น้ำหนักเท่ากันนะครับเมื่อช่วงเช้านี่แสบพรัญชัยลดน้ำหนักไป2ปอนด์นะครับมา120ปอนด์ครับส่วนซื่อสัตย์มาพอดีพิกัด118ปอนด์
ดูครับความยาว ที่ได้เปรียบของแสบครับ ไม่จับแล้วแกจะใช้วิธีขวางค้ำเอาฮะค้ำแล้วเสียบนี่ฮะ โอ้ยกถึงยอดอกเลยทีเดียว ไม่ต้องขยมไม่ต้องขย่งเลยฮะยกก็จึกเลยครับยอดอกเลย น่ากลัวแล้วครับ นี่คือยอดมวยแห่งอนาคตแล้วครับของทางด้านโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์
ดูแลให้ดีนะครับรับรองครับไปได้ไกลนะครับ ยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแม่พยายามเจาะไปที่บริเวณ สะโพกด้านซ้ายของแสบพรัญชัยครับซื่อสัตย์ ชกละเอียดแหละครับเสียเปรียบช่วง
ความเก่านะอยู่ที่กางเกงสีแดงครับซื่อสัตย์ แป๊ะมีนบุรีครับทีมงานดาบแปงนครบาลสนับสนุน ก็ถือว่าเป็นค่ายใหญ่อีกค่ายหนึ่งแล้วครับ ของทีมงานแปงนครบาล ต่อยหมัดครับเกี่ยวแล้วต่อยหมัดจับแล้วจิ้มเข่าเลยแสบ น้ำเงินครับน้ำเงินจิ้มเข่าแล้วตอนนี้ตีเลยไม่จิ้มแล้วครับ จะขวางครับแสบจะใช้วิธีขวางครับ
ดูครับโอ้ยฟันศอกขวาครับ เอาละครับได้เห็นแล้วนะครับได้เห็นนอก และในก็ได้เห็นครับ พยายามเจาะช่วงล่างครับ ดูครับว่าแม่ช่วงล่างดีไหม ซื่อสัตย์
เริ่มได้อาวุธเริ่มเห็นอาวุธ และกำลังจะถึงอาวุธแล้วครับ นี่ฮะจังหวะวงนอกเตะต่อยของซื่อสัตย์ ฉากออกต่อยหมัด 1-2 แล้วก็ฉากออกไปครับ ไม่พยายามเล่นเข่าจะเข้าอยู่วงนอกครับ
โอ้โหมวยคู่นี้ค่อนข้างจะระทึกใจนะครับ กำปั้น เกี่ยวได้แล้วก็กำปั้นซ้ายนะครับเบาๆครับ
เป็นเกมบีบหัวใจกองเชียร์เกี่ยวครับเกี่ยวแล้วพับขาอย่างไวเลยแสบแล้วก็พยายามจะโกงชิงจับข้างบน ตีเข้าไปหนึ่งที ซื่อสัตย์ต้องแก้แล้วครับต้องกันไว้ก่อนวงในโอ้โหสูงสูงยาวๆโอ้ ยังไม่ตีให้เห็นเท่าไหร่ครับ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
อ๋อไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
แม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก แต่ก็ยังมีภัยรอบตัว แล้วคุณจะปกป้องลูกอย่างไร เมื่อสบู่อาบน้ำอาจปกป้องแค่ระดับปกติ ผมมั่นใจเดตตอลโก ปกป้องเพิ่มขึ้นมั่นใจ 100%นั่นคือการปกป้องที่ดีที่สุดจากเดตตอล
แซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพร ยิ่งชิมยิ่งใช่ ยิ่งรักน้องพรค่ะ
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามนะครับดูภาพช้าๆครับยก2ครับ แข้งแรกแข้งหมัดคืนด้วยหมัด เข่ากระทุ้งคืน เจาะล่างแล้ววางซ้ายบนนิ่งมากครับเด็ก16ขอบคุณโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินครับเรียนห้องแอร์3ภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป.6 ผลิตภัณฑ์ตรา3แม่ครัวคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดถ้าประตูเหล็กต้องไดมอนด์ดอยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชบ้านไผ่ขอนแก่นเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกชุดกีฬากีฬาสจสมคิดมากวงสจไพฑูรย์จันแจ่มร้านสารแหน่5แยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีไพเราะร้านโอเค20ช็อปทุกอย่าง20 บาทเปิดรับแฟรนไชส์ทั่วประเทศติดต่อไปที่คุณเบนซ์0991514556
อย่าลืมนะครับคุณอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้รับสร้อย คอทองคำหนึ่งเส้นจากเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองในวันอังคารที่ 10 พฤษภาคมนี้ครับ แต่ว่าต้องไปชมไปเชียร์ไปซื้อตั๋วช่วยกันให้กำลังใจโปรโมเตอร์น้องใหม่ของเราครับศึก PK แสนชัยของเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองครับ
เอาละครับยกที่3ครับถึงตัวตลอดแล้วครับแสบ ซื่อสัตย์ก็ชกแบบสบายๆนะครับไม่กดดันครับหมัดขวาหมัดซ้ายครับมาปากศอกขวากำปั้นขวาครับ แสบถึงตัวเจอศอกขวาของซื่อสัตย์ครับ กำปั้นขวาครับซื่อสัตย์แสบขวายังตีไม่ได้นะครับยังตีไม่ได้ครับเพราะว่าซื่อสัตย์ไม่นิ่งไม่นิ่งครับพยายามพลิ้วตลอด
ต้องจับให้อยู่ครับแสบต้องเกาะให้อยู่ เกาะอยู่แล้วตีเข้าไปครับตีด้านขวาก่อน จึกข้างในแทงฮะซ้ายเบิ้ลไปสองดอก ซื่อสัตย์ แก้ด้วยกันต่อยหมัดสับศอก ยังไม่แตกคุณหวัง
เนี่ยศอกขวาศอกซ้ายครับแล้วล้มลงไปครับ ลุยต่อครับแสบกำปั้นครับแม่ศอกเจาะยางครับ เจอแข้งซ้ายของแสบครับหมัดขวาหมัดซ้ายซื่อสัตย์มารัวเป็นชุดเลยครับ
ใจพี่หรือใจน้อง ใจน้องหรือใจพี่ มันอยู่ที่หัวใจเราอย่างนี้ครับ ซื่อสัตย์พยายามสับศอกทั้งซ้ายและขวาแต่ว่าแสบไม่สนครับ ก็ไปขวางเพื่อจะเสียบเข่าจังหวะยังไม่ให้ยกไปหนึ่งที เข่ากดจับขึ้นมาเอากดจับได้ยกตีเข้าไปครับแสบ
เอาละครับจับได้ตีได้ครับแต่ว่าซื่อสัตย์แม่ซื่อสัตย์หมัดแล้วก็ศอกครับตอนนี้เน้นไปตรงนั้นครับ แทงเข่าขวาครับซื่อสัตย์ฟันศอกขวาครับแทงเข่าขวาครับแสบซื่อสัตย์ฟันศอกซ้ายฟันศอกซ้ายครับซื่อสัตย์หลุดออกมานอกเชือก แสบเสียบเข่าซ้าย
ออกอาวุธกันไม่หยุดเลย ทีใครทีมันครับถึงอาวุธแล้วยกนี้แสบโกงออกมาเสียบเข่าขวา สับศอกสวนกลับเหมือนกันครับซื่อสัตย์ โอ้มีดีคนละอย่างคุณป๋อง
มีคนละอย่างอศอกขวาครับศอกกับเข่าศอกกับเข่าคุณว่าใครเจ็บกว่ากันครับแทงเข่าขวาครับแสบ แสบแทงเข่าซ้ายซื่อสัตย์หมัดแล้วก็ศอกครับโงนเงินไปมาเหมือนกันครับแสบเอาแทงเข่าซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายครับแสบครับซื่อสัตย์ฟันศอกขวา
โอ้นี่ถ้าซ้อมไม่ดีบำรุงไม่ถึงในยุบช็อตไปนานแล้วครับนี่คือค่ายใหญ่ทั้งคู่ครับรับประกันคุณภาพทั้งค่ายพรัญชัยแล้วก็ค่ายแปงกองปราบหรือค่ายแปมีนบุรี โอ้โหเข่ากับศอกสู้กันนะคุณป๋อง
เข่ากับศอกครับตีเข่าขวาครับโอ้โหหบตีขวา จับได้ล็อกได้ตีเข่าขวาครับทางด้านของแสบพรัญชัย
โอ้ทีคุณผมไม่ว่าทีข้าคุณอย่าร้อง มาดิเอา แสบหัวใจแกสุดยอดครับ
โอ้เด็ก16ปีครับและซื่อสัตย์กำปั้นขวาครับ ฟันศอกแสบฟันศอกขึ้นครับแทงเข่าซ้ายครับแสบแทงเข่าขวาตีเข่าขวาครับ
โอ้สมกับเป็นมวยเต็งจ๋าโอ้ยศอกครับ โอ้ จับขาได้เทล้มลงไปครับซื่อสัตย์ โอ้ ถูกอกถูกใจพระเดชพระคุณพี่น้องแฟนมวยที่เปิดนาว26ชมจริงๆครับ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้นด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจสไตล์สปอร์ตต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
อ๋อไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
คุณติงลี่ 60 แล้วจริงๆเหรอคะ
ใช่ เพราะผมดูแลตัวเองด้วยแบรนด์รังนกแท้ทุกวัน
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อครับดูภาพช้าๆในยก3ครับศอกกับเข่าครับคุณผู้ชมครับ ศอกหมัดของซื่อสัตย์และก็เข่าแหลมๆของแสบพรัญชัยครับตอนนี้แสบโดนครับแล้วก็พยายามจะคว้าครับช่วงแรกนะโงนเงียนครับหลังๆมาตั้งตัวได้ นี่ครับกำปั้นขวากำปั้นซ้ายแล้วก็แสบครับกัดฟันแทงเข่าคืนครับนี่ครับเสียบขวาครับโอ้ดีคนละอย่างจริงๆนะครับ
โอ้และย้ำเลยครับว่าจะได้ใจพี่น้องแฟนมวยต้องชกอย่างนี้คุณหมองไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมครับ เชื่อแน่ว่าชื่อสองท่านนี้นักมวยทั้งซื่อสัตย์และแสบจะต้องถูกจารึกบันทึกไว้กับการชกในวันนี้แน่นอน
โอ้โหจำไหมครับแฟนมวยครับ น้ำเงินคนนี้ซื่อสัตย์แปะมินบุรีครับเสียตะพรัญชัยครับหลานโกเดะพรัญชัยขึ้นถอดมงคล ส่วนคนนี้ครับซื่อสัตย์แปะมินบุรีครับ แสบน้ำเงินซื่อสัตย์แดงครับ
โอ้โหผ่านไปแล้วครับ3 ยกยังเหลืออีก2 ยกครับ เกมตื่นเต้นเร้าใจชมกันต่อครับนี่คือคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่
แล้วก็ไม่ต้องถามคนข้างๆนะครับว่าทำไมรายการนี้คนดูเยอะนี่แหละคือคำตอบ
โอ้ฟันน้ำกระจายเลยครับ ต้นน้ำอันตรายด้วยครับแต่ว่านี่ฮะเหลี่ยมพลิกของแสบวงใน ซื่อสัตย์ ยังมีศอกมีหมัดที่อตรอันตรายครับ
ใครเก็บแต้มวันนี้ได้ก่อนก็ถือว่าแม่ เหยียบขาเข้าไปครึ่งตัวแล้วครับที่จะทะลุไปถึงรอบรองได้ครับ
เรียกว่าคัดเอาแบบประเภทเจ๋งๆ8 คนครับ มาชิงชัยในมวยรอบยาแกรกคูและยาสตรีแพนเค้กครับ
เดินครับแสบโอ้โหเจอฮุกซ้ายครับกำปั้นขวาครับซื่อสัตย์ฟันศอกขวาครับฟันศอกซ้ายครับฟันศอกขวาเจอเข่าขวาของแสบครับ
โอ้ โอ้ โอ้ดูฮะเอาแล้วครับซื่อสัตย์เอาเข่ามาสู้แล้ว ซอยเข่าถี่ยิบเลยโอ้ดูครับแทงไม่ยั้งเลยครับ ใช้คำว่าแทงไม่ยั้งเลยสับศอกอีก ได้จังหวะแกสับศอกสับศอกครับศอกขวา แสบไม่สนฟันได้ฟันไป
เข้าแทงเข่าซ้ายครับขวางแทงครับแสบครับเจอศอกขวากำปั้นขวาของซื่อสัตย์ ตีเข่าขวาครับซื่อสัตย์ แทงเข่าขวาแสบซื่อสัตย์ตีเข่าซ้าย
โอ้แต่ว่า ซื่อสัตย์นี่ฟันนับจำนวนครั้งไม่ถ้วนเลยแต่ว่ายังไม่แตกครับเลือดกำเดาออกเท่านั้นครับครึ่งปากครึ่งจมูกครับ ยังไม่แตกหนังเหนียวมากครับแสบ เลือดกำเดาออกเฉยๆครับครึ่งปากครึ่งจมูก นัวเนียกันอยู่ตรงนี้นะ
ถีบซ้ายครับซื่อสัตย์ ถีบซ้ายครับซื่อสัตย์ ฟันศอกขวาครับแสบแทงเข่าขวา กดแขนและแทงซ้ายครับซื่อสัตย์แสบรัดคอ ตีเข่าซ้ายครับ กระชากมา โฮมตีขวาครับ
หัวใจหัวใจครับ หัวใจนี่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เหนือคำบรรยายจริงหัวใจของพี่ท่านทั้งสองคนนี่ครับ แสบ
แทงขวาไปครับแสบคีบซื่อสัตย์ตีเข่าขวาครับแสบคีบ ตีเข่าขวาครับ
โอ้
ล็อกรัดพลิกมาเสียบขวา
เอา โอ้ซ้อมดีบำรุงถึงจริงๆครับแสบ
โอ้โห
ไม่ยุบไม่ย่นให้เห็น
ต้องขออนุญาต ครับต้องบอกว่าโคตรมันครับพี่แก่ครับ
โอ้ ผู้บรรยายเองก็ ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วครับเติมเต็มโอ้ เสียหลักครับ เสียหลักเสียหลักเซลงไปครับแสบ ยังอันตรายทุกวินาทีครับเพลงศอกของซื่อสัตย์แต่ฟันได้ทุกจังหวะ โอ้
อันตรายทั้งคู่ครับ
คู่นี้ต้องถึงชิงดำคุณป๋อง เพราะว่ายกห้ายอรออยู่ข้างหน้า ต้อง
โอ้หมดยกที่สี่ครับยกห้านี่สำคัญนะพี่แกนะ
โอ้ภาษาสนุกเกอร์บอกชิงดำครับ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
ต่อประกันรถที่ไหนดีอะ
ประกันภัยรถยนต์ directasia.com ราคาดีดีดี
ค่อยจ่ายเท่านี้นะ
ดีจริงๆเพราะซื้อกับ directasia.com ถ้าเจอถูกกว่าเอาส่วนต่างไปเลย
เงินเหลือเพียบไปช้อปปิ้งก่อนนะ
โทรเลย 026277777
directasia.com ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอล500 มิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยาดมเชงเชงเป็นยาแผนโบราณใช้ดมใช้ทายาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีนเตอร์ไพรส์จำกัด คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
ดูครับคุณผู้ชมครับดูภาพช้าๆในยก4ครับ ต้องบอกว่าน้องๆทั้งสองคนนี้หัวใจน่ากราบทั้งคู่ครับ นี่ครับกีฬาของลูกผู้ชายครับ ชายต้องชนคนต้องสู้ครับ บนวิถีทางบนผืนผ้าใบ แลกมาด้วยหยดเหงื่อหยดเลือด ใส่กันไม่หยุดครับ
ถ้าภาษามวยของแกละถอดรหัสก็จะใช้คำว่าหัวใจใหญ่กว่าตับทั้งคู่แล้วครับขออนุญาตใช้คำนี้เลย โอ้โห สุดยอดของการทำศึกในครั้งนี้ฮะเป็นศึกที่ใหญ่หลวงจริงๆครับ ทั้งซื่อสัตย์ แป๊ะมีนบุรีและก็ทางด้านแสบ พรัญชัย ซ้อมมาดีบำรุงมากันมาเต็มสูบเลยทีเดียวครับ
นี่ครับคุณภาพของค่ายใหญ่ จริงๆค่ายเล็กมีคุณภาพก็เยอะนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ทำมวยครับ ทำมาสู้ทำมาเกินร้อยและนักมวยนี่หัวใจเกินร้อยแบบนี้ครับแฟนมวยก็ได้ดูของดีครับ
แล้วก็ชื่นชมไม่ว่าท่านจะแพ้หรือชนะมวยคู่นี้นะครับ ถือว่าท่านได้ใจพี่น้องแฟนมวยทั้งสองมุมครับคุณป๋อง ทั้งซื่อสัตย์และแสบครับ ก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่ครับพลิกไปพลิกมา
วันนี้ทั้งคู่เปิดปฐมฤกษ์ยาเกรกคูยาตรีเป็นเค้กนัดชิงอาจจะโค้งโคจรมาเจอกันอีกได้ครับ
ไม่แน่ครับไม่แน่ตีเข่าซ้ายครับแสบตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวาครับแสบครับซื่อสัตย์ยังไงติดเชือกอยู่ตีเข่าขวาครับแสบ
คำถามมีอยู่ว่า น้ำมันในถังของใครจะหมดก่อนกันครับเพราะนี่ยกสุดท้ายแล้วครับ ก๊อกสุดท้ายใครจะเร่งใครจะฮึดได้ดีกว่ากัน
แข้งขวาครับซื่อสัตย์ แสบขวางแทงซ้ายครับซื่อสัตย์นี่ก็ขวางไว้ก่อนครับ
เอา ต้องเข้า วงในขวางขวาง ยกตีเข้าไปครับ ซื่อสัตย์กอดบล็อกอุ้มไว้ก่อน อุ้มไว้ก่อนครับมวยรุ่นพี่คือกางเกงสีแดงครับซื่อสัตย์ มวยจากเมืองชาละวันพิจิตรครับโพประทับช้างครับ โอ้แสบดูช้าเดินช้าลงไปครับคุณป๋อง
จอยางครับซื่อสัตย์
ช้าอย่างนี้ซื่อสัตย์คุมเกมอยู่ครับ
ชักจะมีแกว่งเหมือนกันครับ โอ้โหหยดเหงื่อหยาดเลือดนี่ชัยชนะนี่แลกมาทั้งคู่ครับ
ก็ชื่นชมหัวใจของแสบด้วยครับ แกโดนเยอะครับลูกศอกฟันของซื่อสัตย์ นี่ฮะ ซื่อสัตย์
ในนี้ต้องให้แสบครับแต่วัดนอกนะครับศอกฉวัดเฉวียนกำปั้นหนักๆแรงๆแล้วก็เตะขาครับต้องให้ซื่อสัตย์
อันนี้ถือว่าเป็นคู่มวยสุดยอด เป็นของดีที่พี่น้องเปิดช่องนาว26ชมครับ 19:15 น.ถึง 21:45 น. 2 ชั่วโมงครึ่งครับกับการติดตามชม เป็นบรรยากาศการถ่ายทอดสดครับเกมอย่างนี้ซื่อสัตย์ ออกมาคุมครับออกมาคุมครับ control แล้วฮะ ต้องการชัยชนะเป็นนัดแรกไว้ก่อนนะตุนคะแนนไว้ก่อนครับ นี่คือ คู่แรกของการชิงชัยมวยรอบยาเกรกครูยาสตรีแพนเค้กครั้งที่2
ทั้งคู่นี่อยู่ในสาย A นะครับซื่อสัตย์แป๊ะมีนบุรีแสบพรัญชัยและมีเพชรโทปอฉลาดและเพชรเมืองเก่าต่อทักษิณครับ
ครับ
ส่วนในสาย B มีสิงห์ขาวสิทธิพันตู่เพชรหัวไซชอโคยูฮะอีซูซุเพชรเมืองแพร่พุ่มพันม่วงและวุฒิชัยสิงห์บ้านสร้าง เส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับนี่เป็นการประเดิมเริ่มต้น
จบแล้วครับยกที่5ยกสุดท้ายสู้กันได้เต็มสูบ สู้กันได้ ถูกอกถูกใจพี่น้องจริงๆครับ ดร.พิทักษ์ทองแผ่ครับชี้ขาดบนเวทีดูใบคะแนนเรียบร้อยแล้วชูมือไปที่ซื่อสัตย์ แป๊ะมีนบุรีครับนำโชคนำชัยให้กับตัวเองกับการเปิดปฐมฤกษ์ยาแก้ครูยาสตรีเป็นเฮกครั้งที่2ครับ
พักก่อนนะครับคู่เอกก้องบุรีเจอกับปิ่นเพชร